บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้องไปมตสุขูสุขคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งทั้งไทยทั้งลาวอีสานและต่างประเทศเมตสุขูสุขคนเด้อถาเมื่อนี้ก็มาพ่อกันคือเก่านาะพี่น้องเนาะง,งานบุญประจำปีบุญมังไฟอยู่ที่บาน,นาเมืองอุตตรคาแกงสวร้คนเขตสบปปาลาวนะ้ะพี่น้องเนาะึ่งพอง่อเราไ้นํเอาบรรยากาศคือขึ้นมนุ่นสนะืบพี่น้อง ผสมน้ำกันพี่น้องเราเป็นเช่ไไรกับฝาบผสมน้ำกันนี่คือบรรยากาศในงานพี่น้องอาจจะแตกต่างกันหลายกับทางประเทศเพื่อนบ้านนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นนะักเรียนนะครับน้องเรียนโมต้นโมปลายตรงนี้แหละแล้วก็ได้พอนอมสลาน,าน,ะ,นะพี่น้องเนาะ

thank <laughs> you you